ท่ามกลางผลงานอันยอดเยี่ยมของเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้ ภายใต้การดูแลของเบรนแดน ร็อดเจอร์ ดาวดังที่เกือบดับแสงอย่างเคลิซี่ อิเฮนาโช ก็กลับมาเจิดจรัสบนฟากฟ้าลูกหนังได้อีกครั้ง สองประตูของกองหน้าไนจีเรียนที่ยิงใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึก เอฟ เอ คัพรอบควอเตอร์ไฟนอลพร้อมชัยชนะ สามหนึ่ง ช่วยให้เลสเตอร์ผ่านเข้าสู่รอบเซมิไฟนอลได้สำเร็จ เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในผลงานชิ้นสำคัญที่สุดของทีมนับตั้งแต่การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อ ห้า ปีก่อน จากการเบิ้ล สอง เม็ดในเกมดังกล่าวทำให้ตอนนี้อิเฮนาโชยิงประตูให้เลสเตอร์ไปแล้ว เจ็ด ลูกจากการลงสนาม สี่ นัด ถือได้ว่าเป็นการกลับมาเปรี้ยงปร้าง นับเป็นช่วงเวลาอันเหมาะสมกับการช่วยทีมลุ้นท็อปโฟร์ในศึกพรีเมียร์ลีก รวมถึงลุ้นแชมป์เอฟเอคัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขาอีกด้วย หลังจากที่ตกเป็นตัวเลือกต่อจากเจมี่วาร์ดี้ในแดนหน้า ตอนนี้กองหน้าไนจีเรียก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในสไตรเกอร์ที่ฟอร์มเข้าฝักมากที่สุดคนหนึ่งของยุโรปความท้าทายต่อมาคือทำอย่างไรจึงจะสามารถรักษาฟอร์มเช่นนี้ต่อไปได้ เพราะการเดินทางกว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นเขาต้องรีบไขว่คว้าช่วงเวลาอันมีค่านี้เอาไว้ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด อิเฮนาโชตัดสินใจย้ายจากแมนซิตี้ทีมที่ให้โอกาสเขาได้ลงสนามเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเพียง สิบสอง เกม เข้ามาสู่ถิ่น King Power Stadium ด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งแม้ว่าเจ้าตัวอาจจะรู้สึกโล่งใจกับการได้มาอยู่ทีมที่เล็กกว่าและมีโอกาสมากกว่า แต่ก็รับรู้ได้ถึงแรงกดดันมหาศาลที่มาพร้อมกับความคาดหวังในระดับสูงเช่นกัน เลสเตอร์เพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์สโมสรเมื่อปี สองพันสิบหก แต่หลังจากนั้นฟอร์มการเล่นก็ถดถอย ในขณะที่ภายในห้องแต่งตัวก็มีเรื่องราววุ่นวาย พร้อมด้วยอิทธิพลของบรรดาขาใหญ่ในทีมอย่างเจมี่วาร์ดี้ แคสเปอร์ชไมเคิลและเวสมอร์แกน เรียกได้ว่าสภาพทีมโดยรวมกำลังค่อยๆแตกสลายหลังอยู่ในจุดสูงสุด ก่อนจะตัดสินใจย้ายมาร่วมทัพเลสเตอร์กองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปี ปฏิเสธทีมจากลอนดอนทั้งเวสต์แฮมและท็อตแนมฮอสเปอร์ เพราะเขามองว่าทีมที่เพิ่งเป็นแชมป์ลีกย่อมมีแรงกระตุ้นที่ดีกว่า แต่กลับกลายเป็นว่าในช่วงสัปดาห์แรกของการมาอยู่ที่นี่ เขาต้องเจอกับความยากลำบากในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่น้อย แม้อิฮินาโชจะกลายเป็นที่ popular ของบรรดาแฟนบอลเลสเตอร์ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขามีฟอร์มการเล่นอันน่าประทับใจได้ และด้วยอาการบาดเจ็บที่เป็นมาในระยะทำให้เจ้าตัวแทบจะไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกับทีมเลยในช่วง สอง ซีซั่นแรก และมีสถิติการทำประตูที่สุดขี้เหร่ด้วยการยิงไปเพียง สี่ ลูกในรอบ สอง ปี เลสเตอร์ในเวลานั้นไม่เหลือฟอร์มของทีมที่เคยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยด้วยซ้ำ พวกเขาต้องดิ้นรนตกชั้นอย่างหนัก แม้จะเปลี่ยนตัวกุนซือมาสองครั้ง หลังแยกทางกับคลาวดิโอ รานิเอลี่ แต่ก็ยังไม่สามารถกลับสู่จุดที่แฟนบอลคาดหวังได้ จนการมาของเบรนแดน ร็อดเจอร์ ร็อดเจอร์โยกตัวเองมาจากกลาสโกว์เซลติกหลังพาทีมประสบความสำเร็จในสกอตติชพรีเมียร์ลีกแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการเพราะการได้กลับมาอังกฤษอีกครั้งคือการพิสูจน์ตัวเองว่าเขาดีพอที่จะคุมทีมในระดับพรีเมียร์ลีกหลังล้มเหลวไม่เป็นท่ากับลิเวอร์พูล ร็อดเจอร์เข้ามาจัดการห้องแต่งตัวเป็นอันดับแรกเขามีประสบการณ์กับการรับมือนักเตะระดับซีเนียร์มาพอสมควรทั้งเจมี่คาร์ราเกอร์ที่แอนฟิลด์และสกอตต์บราวน์ในเซลติกพาร์ค และที่คิงพาวเวอร์เขาก็ทำให้นักเตะอาวุโสอย่างวาร์ดี้และชไมเคิลลงเรือลำเดียวกันกับเขาและสโมสรได้ เมื่อขาใหญ่เอาด้วย ที่เหลือก็ไม่มีใครมีปัญหาผลงานของเลสเตอร์ก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ในส่วนของอิเฮียนาโช ร็อดเจอร์ไม่เคยสงสัยในศักยภาพของนักเตะรายนี้แม้แต่วินาทีเดียวเพียงแต่ต้องเร่งฟื้นฟูสภาพจิตใจให้กลับมาเข้าที่เข้าทางผลงานที่ดีจึงจะตามมาเขาจึงให้โอกาสดาวเตะไนจีเรียได้เริ่มออกสตาร์ทเป็นตัวจริงมากขึ้นและนั่นคือที่มาของความมั่นใจที่เริ่มกลับมาทีละนิดจนในที่สุดก็มาระเบิดฟอร์มในฤดูกาลนี้ จากการที่เล่นได้ดีจนกลายเป็นตัวหลักที่ทีมขาดไปไม่ได้คำถามจากแฟนบอลเลสเตอร์ก็ตามมาว่าและถ้าเจมส์แมดดิสันกับฮาวิบานหายเจ็บกลับมาสองคนนี้จะยังได้ลงสนามอีกหรือไม่ เรื่องนั้นเป็นสิ่งที่ร็อดเจอร์จะต้องไปจัดการแก้ปัญหาเอาเองแต่ปัญหาแบบนี้เชื่อว่าผู้จัดการทีมหลายคนก็คงอยากจะเจอบ้างไม่ใช่มีแต่เรื่องนักเตะบาดเจ็บให้ปวดหัวไปวันๆอย่างไรก็ตามหลังจบซีซั่นนี้อิเฮียนาโชจะเหลือสัญญากับทีมเพียงอีกปีเดียวเท่านั้นซึ่งหลายฝ่ายเชื่อว่าเขาจะขยายสัญญาในการค้าแข่งกับทีมออกไปในซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนแต่ก่อนจะทำเช่นนั้นเจ้าตัวคงอยากจะช่วยทีมให้ได้เป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพเสียก่อนซึ่งมันก็คงเป็นเหมือนการตอบแทนความไว้วางใจที่ร็อดเจอร์มีให้กับเขา อิเฮียนาโชยิงสามประตูไปแล้วในรายการนี้หากสามารถทำได้อีกในเกมรอบเซมิไฟแนลที่จะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันรวมถึงยิงประตูในนัดชิงชนะเลิศพร้อมการชูถ้วยแชมป์เหนือหัวมันคงเป็นการบอกให้โลกรู้ว่าเคลิซี่อิเฮียนาโชคนนี้ได้กลับมาแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในโลกลูกหนังอีกครั้งหนึ่งแล้ว โจนาธาน มอร์แกน เฮดโค้ชเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิง กล่าวชื่นชมผลงานลูกทีมในศึก เอฟ เอ Women Championship นัดเปิดบ้านที่ชนะโคเวนทรียูไนเต็ด สองศูนย์ จิ้งจอกสาวได้ สอง ประตูจากนาตาชาฟินทำให้ทีมคว้าชัยชนะในเกมลีกติดต่อกันเป็นนัดที่ สิบเอ็ด และต้องการอีกเพียง สาม คะแนนจาก สาม นัดที่เหลือก็จะการันตีคว้าแชมป์และเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นใน เอฟ เอ Women Super League ฤดูกาลหน้าทันที การคว้าชัยชนะได้ สิบเอ็ด เกมรวดเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการเล่นในระดับไหนก็ตาม ผมเชื่อว่ามันเป็นครั้งแรกสำหรับเกมระดับแชมเปี้ยนชิพกับสถิตินี้ พวกเราภูมิใจมากๆ ลีกนี้มีการแข่งขันที่เข้มข้น พวกเราสามารถรวมพลังและเล่นได้อย่างสม่ำเสมอ ตอนนี้พวกเรามีบรรยากาศในห้องแต่งตัวที่ดี มีความสุขที่เก็บ สาม แต้มได้ และก็ตั้งหน้าตั้งตาในการเจอกับลอนดอนซิตี้ในสัปดาห์หน้า พวกเรามีปัญหากับโอกาสสุดท้ายหน้าปากประตูคู่แข่งนิดหน่อยในครึ่งแรก และมีโอกาสถึง ยี่สิบห้า ครั้ง แต่นั่นคือสิ่งที่เราต้องพูดคุยเพื่อแก้ไข มันยอดเยี่ยมที่ได้เห็นพวกเราสร้างโอกาสได้มากมายขนาดนั้น ถ้าเป็นวันอื่นเราคงยิงได้มากกว่านี้ สองสาม ประตู มอร์แกนกล่าวเสริม กระทรวงดิจิทัล วัฒนธรรม สื่อ และการกีฬาของอังกฤษเปิดเผยว่า ฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศ ถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในโปรแกรมนำร่องสำหรับการทดลองให้มีการแข่งขันกีฬาอาชีพ กลับมามีผู้ชมในสนามได้อีกครั้ง หลังผ่อนปลนมาตรการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ในวันที่ สิบสอง เมษายน สำหรับศึก เอฟ เอ คัพรอบตัดเชือก ซึ่งจะจัดที่สนามเวมบลีย์จะถูกเลือกให้มีผู้ชมไม่เกิน สี่พัน คนเพียงหนึ่งคู่ระหว่างเชลซีและแมนซิตี้ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนหรือเลสเตอร์ซิตี้พบกับเซาท์แฮมป์ตันในวันที่ สิบแปด เมษายน ส่วนคาราบาวคัพหรือลีกคัพนัดชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนระหว่างสเปอร์กับแมนซิตี้แชมป์เก่าได้มีการวางแผนว่าจะเพิ่มจำนวนผู้ชมเข้าสนามเป็น สอง เท่าหรือไม่เกิน แปดพัน คน ขณะที่ศึก เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมยังรอการประเมินว่าจะให้แฟนบอลเข้าไปเชียร์ สองหมื่น คนได้หรือไม่ ทั้งนี้แผนขั้นตอนต่อไปของรัฐบาลอังกฤษได้วางไว้เบื้องต้นว่า หลังจากวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมจะอนุญาตให้แต่ละสนามเปิดให้แฟนกีฬาเข้าชมได้ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุโดยจำกัดจำนวนสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น คน ส่วนแผนในปัจจุบันมีกำหนดปลดล็อกทุกมาตรการควบคุมโควิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน รีเบคก้า เวลส์ ผู้ตัดสินชาวอังกฤษ กำลังจะกลายเป็นผู้ตัดสินหญิงคนแรกที่ลงเป่าในเกมฟุตบอลลีกอังกฤษหรือ อี เอฟ แอล สมาคมผู้ตัดสินอังกฤษเปิดเผยว่าเวลส์จะกลายเป็นผู้ตัดสินหญิงคนแรกที่ลงทำหน้าที่ในเกมฟุตบอลลีกอังกฤษ หลังจาก อี เอฟ แอล แต่งตั้งให้ลงเป่าเกมลีกทูระหว่างฮาโรเกตทาวน์พบกับพอร์ตเวลเมื่อวันจันทร์ที่ ห้า เมษายน ก่อนหน้านี้พรีเมียร์ลีกและ อี เอฟ แอล เคยมีผู้ช่วยผู้ตัดสินหรือไลน์แมนหญิงมาแล้วคือชอนแมสลีย์เอลิสที่เป็นที่โด่งดังและลงทำหน้าที่มาหลายเกมแล้ว แต่ยังไม่เคยปรากฏภาพผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่เป็นเบอร์หนึ่งของสนามมาก่อน ทั้งนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เกมฟุตบอลกำลังให้บทบาทสำคัญแก่ผู้ตัดสินหญิงมากขึ้น เพราะฟีฟ่าก็เพิ่งแต่งตั้งสเตฟานีฟัปป้าผู้ตัดสินหญิงชาวฝรั่งเศสทำหน้าที่ตัดสินในเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนยุโรปเป็นครั้งแรก ในเกมระหว่างฮอลแลนด์กับลัตเวีย ณ สนามโยฮันครัฟอารีนาในเมืองอัมสเตอร์ดัมเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ตามมาด้วยคาเทริน่ามอนซูน ผู้ตัดสินหญิงชาวยูเครน เกมระหว่างออสเตรียเจอกับหมู่เกาะแฟโรที่กรุงเวียนนาในอีกหนึ่งวันถัดมา